วัสดีเช้าวันจันทร์จ้าพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนตอนนี้สาวพิกุลกับพาน้องหมามาเดินเนาะค่ะ ก็เลยอยากถ่ายบรรยากาศสวยๆให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะค่ะ ตอนนี้ก็อากาศหนาวแล้วเนาะค่ะใบไม้จากเขียวๆก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วเนาะจ้าเมืองค่ะ เป็นยังไงจ้าบรรยากาศดีบ่เนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็หนาวนิดนึงเนาะค่ะพี่น้องคะเพราะว่าฝนตกเมื่อเช้า ตอนนี้ฝนก็เริ่มมันค่อยลงแล้วเนาะค่ะแดดก็เหมือนจะออกแล้วเนาะค่ะ มาเด้อจ้า ไปเดินชมบรรยากาศกันเนาะค่ะพี่น้องคะ เป็นยังไงจ้ะใบไม้ก็สวยมากเนาะค่ะ บางต้นก็หล่นเมิดแล้วพี่น้องคะเห็นบ่จ้ะต้นทางพุ่นไม่มีใบแล้วเนาะค่ะ บางต้นก็เหลืองอลาม พี่น้องเอ้ยคันกินได้มันคือสีแสบอยู่จ้ะ พุ่นน่ะต้นทางพุ่นแหงแต่งามคักเนาะจ้ะ ไปค่ะ ไปชมบรรยากาศสวยๆกันเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่เมืองไทยเฮาก็มีคือกันแหละค่ะ แต่อยากถ่ายภาพบรรยากาศอยู่เมืองนอกไปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะค่ะ ว่าจะสวยแค่ไหนสวยคือเมืองไทยบ่เนาะค่ะ ต้นนี้ก็เริ่มสิร่วงหมดแล้วจ้ะ เมืองค่ะเหลืองอลามเลยพี่น้อง งามคักงามแน่เนาะค่ะ มองดูก็สบายตา มื้อนี้ลมก็สิแห้งนิดนึงเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ฝนมาลมมาโอ้ยนี่แหละค่ะ อยู่เมืองนอกเข้าเนาะค่ะ ลมมาก็หนาวคัก แต่ว่าใครอยู่เนาะค่ะ ในบ้านมีแอร์อุ่นเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ท้องฟ้าก็สวยเนาะค่ะ เพราะว่าฝนเริ่มหยุดแล้วท้องฟ้าก็ สีสันสดใสบ่มืดบ่ครึ้มแล้วเนาะค่ะ เมืองต้นไม้ต้นนี้อุ้ยพี่น้องเอ้ยแห่งแต่โดนแสงแดดแห่งแต่งามคักเนาะค่ะ เมืองจ่าสาวพิกุลเมืองก็ยังมักเลยค่ะ แดดส่องเข้ามาอุ้ยสีสัน อันนี้คือถนนไปให้ไปหน้าบ้านเฮาเลยเนาะจ้าพี่น้องจ้า นี่แหละจ้าน้องโคบาเพิ่นก็ใส่โยนลูกบอลแบบนี้เนาะค่ะ เพิ่นบ่เคยเบื่อเลยเด้อจ้าพี่น้องโยนได้หมดมือเพิ่นก็แล่นหมดมือเนาะค่ะ แต่น้องโคบาก็เฒ่าแล้วจ้าอายุ9 ปีแล้วเนาะค่ะท้องฟ้าทางพุ่นยังมืดๆอยู่เนาะค่ะ สงสัยจะจังใดจะตกหรือบ่ตกก็บ่รู้เนาะค่ะ เพราะว่าขี่ฝ่าแลนอยู่เนาะจ้ะ ถ้าตกเขาก็อยู่ในบ้านเนาะค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ฝนอยู่นี่แหละจ้ะ อากาศช่วงนี้อุ้ย <laughs> ตามใจบ่ถึกเลยเนาะค่ะพี่น้อง สาวพิกุลกับถ่ายภาพบรรยากาศสวยๆอยู่ต่างแดนอยู่ประเทศนอกให้เมืองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าบ่ต้องซื้อตั๋วค่าเครื่องบินมากก็ได้เห็นเนาะจ้ะบ้านสาวพิกุลก็อยู่ในดงในป่าแบบนี้แหละค่ะฝุ่นน้องโคบาก็มาแล้วเนาะค่ะ มักหลายเนาะค่ะสาวพิกุลก็กำลังสิพาเพิ่นกลับบ้านแล้วค่ะ เป็นยังไงจ้ะน้องโคบารอบ่ค่ะผมรอบ่ค่ะผมมาแล้วค่ะ นี่จ้ะเพิ่นก็สิคาบลูกบอลมาแบบนี้เนาะค่ะแล้วก็โยนให้เฮาเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นจะบ่เคยเฮ็ดลูกบอลแตกเด้อค่ะ ดูทนุถนอมลูกบอลมากพุ่นน่ะ โยนให้ฉันแน่อีแม่อย่าเว้าดูหลายว่าซั่น โอ้ยบักอ้วน ก็ บ่เคยเบื่อได้จ้ะพี่น้องอยู่จังซี่ล่ะค่ะหมดมือคันเฮาพาเพิ่นอยู่ แต่ว่าตอนนี้สาวพิกุลจะกลับไปเฮ็ดงานแล้วเนาะค่ะสาวพิกุลก็จะถ่ายภาพบรรยากาศรอบๆให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะค่ะน้องโคบาก็มาแล้วจ้ะนะคะพี่น้องอู้ยสวยมากเลยเนาะค่ะแหงแต่พอลมแหงแต่งาม ตอนนี้ก็ข้ามถนนมาแล้วจ้า ดูจ้าใบไม้ ตรงนี้ก็เป็นหม่องทางรถไฟเนาะค่ะ ต้นไม้ก็สวยมาก เขาเจ้าจะปลูกต้นไม้แบบนี้ เรียงรายไปเลยเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้ท้องฟ้าก็เคลียร์แล้วเนาะค่ะ บ่ดำแล้วฝั่งนี้เนาะค่ะ เป็นสีฟ้าแล้วเนาะค่ะ เบิ่งต้นไม้ต้นนี้ค่ะ พี่น้องค่ะ สีสันสวยมากเนาะค่ะ ดูค่ะ สีส้มสีเหลืองรวมๆ กันเลย ร่วงเกือบหมดแล้วจ้า เดี๋ยวอาทิตย์นี้ก็คงร่วงหมดแล้วเนาะค่ะ เบิ่งจ้า ดอกไม้ดอกนี้ก็เหมือนแฮงแต่โดนนั่นแสงแดดแฮงแต่คือไฟเนาะค่ะ สวยมาก สาวพิกุลก็อยากถ่ายภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะค่ะ ไปจ้า ตอนนี้สาวพิกุลจะกลับบ้านแล้วเนาะค่ะ จังใดคลิปนี้สาวพิกุลก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ